ตะวันส่องใจ โดยสติมา บทที่สาม จะตามหาไม่ว่าเธออยู่ไหน แม่กับพ่อสัญญากับแสนได้ไหมคะ ว่าจะไม่บอกใครเรื่องตะวัน แสนคนึงเอ่ยขอร้องบิดามารดา ขณะที่กำลังจัดของเพื่อเตรียมกลับบ้านสวนในจังหวัดจันทบุรีของรุ่นพี่คนสนิท ซึ่งเป็นที่พักพิงของเธอมาตลอด นับตั้งแต่ตั้งครรภ์จนคลอดลูกและยังอยู่อาศัยมาจนบัดนี้ แสนหมายถึงใครลูก อัมพรทำหน้างุนงง ใครก็ตามที่มาถามถึงแสน มาถามถึงตะวันค่ะ แสน มันนานพอหรือยังลูก อดุลมองลูกสาวด้วยสายตาอ่อนโยน แสนคนึงชะงักมือที่กำลังเก็บข้าวของ แล้วเงยหน้ามองบิดา พ่อหมายถึงอะไรคะแสนทำใจกับเรื่องพ่อของตะวันได้หรือยังลูก พ่อจะบอกพ่อกับแม่ได้ไหม ว่าเรื่องราวมันเป็นไงมาไง พ่อเขาหมายถึงว่า แม่กับพ่อควรรู้ไว้ใช่ไหม เผื่อว่า เอ่อ ทางนั้นเขาจะมาตามหาน่ะลูก อัมพรเอื้อมมือมากุมมือลูกสาวไว้ แสนคนึงก้มหน้านิ่งอยู่พักหนึ่งก่อนจะเงยหน้ามองสบตาทั้งพ่อและแม่ด้วยดวงตาที่คลอคลองด้วยหยดน้ำตา อดีตนักข่าวสาวผวาเข้ากอดมารดาไว้ ก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงเจือสะอื้น แสนขอโทษ ที่ทำให้พ่อกับแม่ผิดหวัง แสนไม่ดีเอง ที่ทำอย่างที่พ่อกับแม่สอนไว้ไม่ได้ แสนแค่กลัวว่าเขาจะมาเอาตัวลูกไป แต่เรื่องของเราคงเป็นไปไม่ได้แล้วค่ะ เขาแต่งงานกับคนอื่นไปแล้ว แล้วเรื่องราวแต่หนหลังก็พรั่งพรูออกมาจากปากจนหมดสิ้น เกือบสี่ปีที่แล้ว หลังเสร็จสิ้นการทำสกู๊ปข่าวคดีฆ่านักการทูตของประเทศหนึ่งในยุโรป ที่ตำรวจไทยโล่งอก เพราะปิดคดีได้สักที หลังจากคดีแรกเกิดขึ้นมานานนับปีแสนคนึงจึงนึกได้ว่าจะต้องโทรนัดหมายกับพันตำรวจตรีสันสนะ เพื่อคืน power bank ที่สารวัตรหน้าหยกให้ยืมมาเมื่อวันทำแผนประทุษกรรม ระหว่างรอให้ฝ่ายนั้นรับสาย นักข่าวสาวก็ใจเต้นตึกตัก แต่ตอบตัวเองไม่ได้ว่าทำไมจึงรู้สึกเช่นนี้
สวัสดีครับคุณแสน
เสียงทุ้มนุ่มนวลที่ตอบรับสายทำเอาหัวใจที่เต้นเร็วอยู่แล้วยิ่งรัวมากขึ้น นักข่าวสาวต้องระงับอกระงับใจอยู่พักใหญ่กว่าจะเอ่ยทักทายกลับไปได้สสวัสดีค่ะสารวัตร คืออยากจะคืน power bank ที่สารวัตรกรุณาให้ยืมมาเมื่อวันนั้นนะคะ ไปฝากไว้ที่ห้องทำงานสารวัตรเลยได้ไหมคะ
ตอนนี้คุณแสนอยู่ที่ไหนเหรอครับ
เออ ชั้นล่างตึกที่ทำงานของสารวัตรล่ะค่ะ
งั้น รอผมสักครู่ เดี๋ยวลงไปหาครับ
ไม่ถึงสิบนาทีสารวัตรสันสนะก็พาร่างกายสูงใหญ่ล่ำสันและใบหน้าหล่อเหลาที่เหมือนจะติดอยู่ในห้วงคำนึงของนักข่าวสาวตลอดหลายวันมายืนตรงหน้า ทรงยิ้มอบอุ่นชนิดที่ทำให้คนรออยู่ตาพร่า แสนคนึงไม่รู้เหมือนกันว่าความรู้สึกนี้คืออะไร รู้แต่ว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้ชายคนนี้หัวใจมันคอยแต่จะตีลังกามือไม้เหมือนจะเกะกะเก้งก้างไปหมด
รอนานไหมครับ
ไม่ค่ะ สารวัตรต้องทิ้งงานลงมาหรือเปล่าคะเนี่ย ที่จริงดิฉันเอาขึ้นไปฝากไว้ที่สำนักงานก็ได้ที่ให้ยืมมาเมื่อวันก่อนก็เกรงใจจะแย่แล้วค่ะ
เกรงใจมากไหมครับ
สารวัตรรูปหล่อหยอดมานิ่มๆ คะ สารวัตรหมายถึง นักข่าวสาวเลิกคิ้วด้วยความงุนงง
คือถ้าเกรงใจมาก อยากตอบแทน ก็เลี้ยงกาแฟผมสักแก้วได้ไหม
ถามด้วยแววตาคาดหวังทำเอานักข่าวสาวหน้าร้อนวาบเสียงที่ตอบรับเลยอึกอักเล็กน้อยเพราะมัวแต่เอาพลังไปควบคุมหัวใจไม่ให้โลดออกมานอกอกเสียก่อน ยินดีเลยค่ะ งั้น ไปที่เศษตังกาแฟสดไหมคะ เมื่อตกลงกันได้หนึ่งนักข่าวหนึ่งตำรวจก็พากันเดินไปยังร้านกาแฟในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพลิดเพลินกับการดื่มกาแฟกินของว่างและพูดคุยทำความรู้จักกันจนเวลาผ่านไปนานนับชั่วโมงแบบไม่รู้ตัว กระทั่งโทรศัพท์มือถือของสารวัตรหนุ่มดังขึ้น พันตำรวจตรีสันสนะมองดูเบอร์ที่โทรเข้าแล้วเอ่ยขอตัว นักข่าวสาวจึงใช้โอกาสนี้เอ่ยลาเพื่อกลับไปทำงานต่อด้วยใจที่ไม่ค่อยจะอยู่กับเนื้อกับตัว เพราะมันคอยแต่จะคิดถึงคนที่เพิ่งดื่มกาแฟด้วยกัน ส่วนสารวัตรหนุ่มนั้นเมื่อลับร่างสูงเพรียวของสาวที่ติดใจตั้งแต่แรกเห็นก็กดรับโทรศัพท์จากคนสำคัญ
สวัสดีครับม้า
ม้าจะโทรมาเตือนว่าคืนนี้ซันต้องไปงานเป็นเพื่อนม้านะ แล้วจะออกมารับได้กี่โมง ม้าจะได้เตรียมตัว
ผมคงออกจากที่นี่ได้หลังห้าโมงเย็นครับม้า กว่าจะถึงบ้าน ก็น่าจะไม่เกินหกโมงครึ่ง ทันไหมครับ
ได้ยินเสียงมารดาถอนหายใจเฮือกมาตามสาย
เร็วกว่านั้นไม่ได้เหรอ ม้าอยากไปถึงงานเร็วหน่อย ยังไม่รับปากนะครับ ต้องขอดูงานก่อน
เอาเถอะเอาเถอะ ซันไปได้ม้าก็ดีใจแล้ว แล้ววันนี้แต่งตัวหล่อๆนะ หนูรถ ลูกสาวคุณหญิงมาชวีก็จะมางานนี้ด้วย ม้าน่ะอยากให้เจอกันสักที ซื้อลอตเตอรี่ให้มันถูกแบบนี้สักทีเถอะ เขาได้ยินชื่อหนูรถเป็นครั้งที่ร้อยได้แล้วกระมัง มารดาเพียรพยายามหาโอกาสให้เขาได้เจอหญิงสาวผู้นั้นมาแล้วหลายครั้ง หลังจากประสบความสำเร็จกับการหาหญิงสาวในตระกูลข้าราชการระดับสูงมาเป็นภรรยาพี่ชายของเขา แต่งงานกันใหญ่โต จนขณะนี้มีหลานชายมาเป็นทายาทรุ่นต่อไปแล้วสองคน แล้วหาชายหนุ่มที่คุณสมบัติเลิศเลอมาเป็นคู่มั่นของน้องสาวแล้ว เป้าหมายที่มารดาเล็งอยู่ตอนนี้จึงมาตกอยู่ที่ลูกคนกลางอย่างเขา โชคดีเหลือเกินที่เย็นวันนั้นมีงานด่วนเข้ามาทำให้สารวัตรหนุ่มโล่งใจที่ไม่ต้องไปดูตัวตามที่มารดาบงการ เมื่อไม่มีข่าวใหญ่ให้ต้องติดตามในหน่วยงานตำรวจหน่วยอื่น แสนคนึงก็เข้ามาประจำการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเกือบทุกวัน และดูเหมือนจะมีโอกาสได้เจอเจอกับพันตำรวจตรีสันสนะบ่อยครั้งขึ้น แม้ขณะนี้จะไม่มีงานที่ต้องเกี่ยวข้องกัน แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่กลับขยับรุดหน้า จากการดื่มกาแฟมาเป็นอาหารกลางวัน จากบังเอิญเจอกันที่โรงอาหารภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในมื้อกลางวัน ก็กลายมาเป็นมื้อเย็นในร้านใกล้ๆที่ทำงาน จากสรรพนามคุณแสนและสารวัตรก็เปลี่ยนมาเป็นแสนกับพี่ซัน นักข่าวสาวบอกตัวเองว่าช่วงนี้มีความสุขเหลือเกิน ส่วนสารวัตรหน้าหยกทั้งสุขและทุกข์ปนๆกัน แม้จะยังไม่คิดเรื่องสละโสดในตอนนี้ แต่การได้คบหากับผู้หญิงที่ถือว่าถูกใจ ก็ทำให้ครึ้มอกครึ้มใจไม่น้อย ส่วนอีกใจก็หวั่นกับการรุกคืบของมารดา ที่พยายามจับคู่เขากับบุตรสาวของคู่ค้าทางธุรกิจ แต่เหมือนโชคจะเข้าข้าง เพราะมักจะมีงานด่วนต้องติดตามผู้บังคับบัญชาจนทำให้แคล้วคลาดไปได้ทุกครั้ง เสียงโทรศัพท์มือถือที่ดังขึ้นดึงอดีตนายตำรวจหนุ่มให้กลับสู่ห้วงเวลาปัจจุบัน หลังจากเฝ้าครุ่นคิดถึงเวลาหวานชื่นกับแม่ของลูก ใช่แม่ของลูกเขามั่นใจเหลือเกินว่าหนูน้อยแสนตะวันนั้นเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาและคนที่จะช่วยยืนยันเรื่องนี้ได้ก็รออยู่ที่ปลายสาย
มีอะไรคืบหน้าไหม
ฉันได้ที่อยู่ของคุณแสนมาแล้ว ไปตามหาที่บ้านแล้ว แต่คนแถวนั้นบอกว่าคุณแสนไม่ได้อยู่ที่บ้าน แต่ไปทำงานที่อื่น ฉันจะลองหาทางเข้าไปซักถามจากพ่อแม่คุณแสนอีกที
ร้อยตำรวจเอกชนะโชติอดีตนายตำรวจที่เคยทำงานในหน่วยงานเดียวกันกับสันสนะ เป็นทั้งญาติและเพื่อนสนิทซึ่งปัจจุบันออกมาตั้งสำนักงานนักสืบเอกชนรายงานความคืบหน้า สันสนะถอนหายใจเฮือกทำเอาปลายสายถามด้วยความเป็นห่วง
ถึงกับถอนหายใจเลยเหรอวะซัน
ฉันอยากเจอแสน อยากเจอลูก แต่งานที่บริษัทก็ยุ่งมาก กำลังจะเปิดตัวสินค้าใหม่ งานท่วมหัว แต่เรื่องเนี้ย ทำเอาฉันกังวลจนทำงานไม่ได้
ฉันเข้าใจ จะลองสืบทางเพื่อนๆของคุณแสนดู ได้เรื่องว่าไงแล้วฉันจะบอกอีกที
จากนั้นตำรวจนักสืบก็วางสายไปปล่อยให้สันสนะนั่งก้มหน้าอยู่ตรงม้านั่งริมสวนภายในอาณาบริเวณอันกว้างขวางของคฤหาสน์วานิชกิจรุ่งโรจน์บ้านหลังใหญ่ที่เขาเกิดและเติบโตมา แม้กระทั่งหลังลูกๆแต่งงานบิดามารดาก็ปลูกบ้านให้ภายในบริเวณรั้วเดียวกันมาบัดนี้แม้พันธะสมรสสิ้นสุดลงแล้วแต่สันสนะก็เคยชินจนไม่คิดจะย้ายกลับขึ้นไปอยู่คฤหาสน์หลังใหญ่ ชายหนุ่มหลับตาใช้มือนวดขนับที่ปวดตุบๆจนกระทั่งมีมือเล็กๆมาสะกิดพร้อมกับถามด้วยซุ้มเสียงวิตกกังวล อาซันไม่สบายเหรอฮะ สันสนะลืมตาขึ้นมาสบกับดวงตากลมแป๋วของหลานชายคนโตเด็กชายกีดาการวัยห้าขวบ
น้องก้อง อาไม่เป็นอะไรหรอกครับ แค่เหนื่อยนิดหน่อย แล้วนี่ป๊ากับแม่อยู่ที่ไหน
ผู้เป็นอาถามถึงพี่ชายคนโตกับพี่สะใภ้ที่มาจากครอบครัวคนไทยแท้ๆทำให้หลานชายของเขาเรียกขานญาติญาติปะปนกันทั้งภาษาไทยและจีน อยู่ในบ้านกับอากงอาม่าครับ ป้าอยากคุยกับอาซันเลยให้ก้องวิ่งมาดูว่าอาซันน่ะอยู่หรือเปล่างั้นก้องจะไปบอกป้าว่าอาซันอยู่บ้านนะฮะ ว่าแล้วเจ้าตัวก็วิ่งตือออกไปพักเดียวสารก็เดินเข้ามาหาน้องชายถึงบ้าน
เฮียมีอะไรหรือเปล่า เห็นน้องก้องบอกเฮียอยากเจอผม
คนน้องถามขึ้นก่อน คนพี่นั่งลงข้างๆน้องชายบนม้านั่งยาวตัวเดียวกัน
ช่วงเนี้ยซันดูเครียดๆเพราะเรื่องหย่าหรือเปล่า
น้องชายถึงกับยิ้มออกมา
นั่นน่ะเรื่องดีๆในชีวิตเลยนะเฮีย ปีกว่าๆมันก็นานพอดูนะ
นานพอที่ผมจะมั่นใจ ว่าคนที่ไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่
ขอบใจนะซัน
พี่ชายมองมาด้วยสายตาซาบซึ้ง
เฮียมาขอบใจผมเรื่องอะไร
คนเป็นน้องเสหลบสายตา
ก็ขอบใจที่ซันยอมตามใจม้าทั้งที่ไม่ได้อยากทำ ขอบใจที่ซันอดทนได้นานขนาดนั้น ผมก็ลูกม้าเหมือนกันนี่
คนพี่เอามือตบไหล่คนน้องพร้อมมองด้วยสายตาห่วงใย
ไม่ใช่เรื่องนี้ งั้นก็เครียดเรื่องอื่น เรื่องเปิดตัวสินค้าใหม่หรือเปล่า ก็ไม่เชิง อยากระบายไหม
คนพี่ถามย้ำด้วยความห่วงใย สันสนานิ่งไปพักหนึ่งก้มหน้าลงหลับตาอยู่อึดใจก่อนจะเงยหน้ามองพี่ชาย
ผมมีเรื่องสมมุติจะถามความเห็นเฮียเรื่องหนึ่ง สมมุติว่าเฮียเพิ่งรู้ตัวว่ามีลูกกับผู้หญิงคนหนึ่งเฮียจะทำยังไง นี่เรื่องสมมุติใช่ไหม
สันสนาพยักหน้ารับ สารจ้องน้องชายเขม็ง
แน่ใจได้ยังไงว่าลูกเรา สมมุติว่าถ้าเฮียแน่ใจ ถ้าเฮียเป็นซัน ตอนนี้ก็ถือว่าโสดแล้วไม่มีพันธะเฮียก็จะไปคุยกับผู้หญิงคนนั้นให้รู้แน่ ไปตกลงกันว่าจะทำยังไงต่อ ถ้าเขาโกรธเกลียดเราหรือไม่ยอมรับว่าเป็นลูกเราล่ะ ความรู้สึกเขาสำคัญกับซันมากไหมซันอยากได้แค่ลูกหรืออยากได้ตัวแม่ด้วย ผมบอกเฮียแล้วไง ว่ามันเรื่องสมมุติ ซันว่างั้นเฮียจะว่าอะไรได้ ก็จับตรวจ ดี เอ็น เอ ไงแล้วก็เอาผลไปยืนยันกับแม่เด็กเฮียก็รู้
ว่าแม่เด็กต้องยินยอม
อย่าเถนตรงนักเลยว่าตอนนี้ซันไม่ได้เป็นตำรวจแล้วนะแล้วเฮียว่าเรื่องซิกแซกแบบเนี้ยซันก็รู้ดีว่าต้องทำยังไง
สารก้มลงมองนาฬิกาข้อมือก่อนลุกขึ้นยืน
ต้องไปแล้วว่ะจะเอาไอ้ลิงสองตัวไปเรียนเทควันโด
คนเป็นพี่เดินออกไปได้สองก้าวก็หยุดแล้วหันกลับมามองคนน้อง
เฮียเอาใจช่วยนะขอให้ง้อแม่ของลูกได้สำเร็จ
พูดจบไม่รอคำตอบคนพี่ก็ออกเดินลอยชายจากไปทิ้งคนน้องให้กลุ้มใจกับเรื่องแม่ของลูกต่อไป ส่วนแม่ของลูกที่สันสนากำลังคิดถึงกำลังนั่งอยู่ใกล้สระว่ายน้ำแบบเป่าลมขนาดเล็ก คอยดูแลหนูน้อยแสนตะวันที่อยู่ในชุดว่ายน้ำทูพีซโชว์พุงกลมๆกำลังนั่งเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน สลับกับการมาชะโงกมองน้องวัยเกือบสามเดือนที่นอนขยับแข้งขาอยู่ในเบาะนอนแบบมีล้อเข็นที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกัน แม่แสนตะวันจะเล่นน้ำกับน้อง แสนตะวันมาเกาะแม่แล้วอ้อน น้องยังเล็กอยู่ค่ะ อีกหลายเดือนเลยกว่าน้องจะเล่นกับหนูได้ คนเป็นแม่ตอบ หลายเดือนเลยเหรอ แล้วเดือนหนึ่งนานไหมแม่แสน เดือนหนึ่งก็สามสิบวัน คนเป็นแม่ยิ้มกับความช่างซักของลูกสาว แล้ววันหนึ่งนานไหมคะ แสนตะวันยังสงสัยต่อ ก็ตั้งแต่หนูตื่นนอนจนเข้านอน แล้วตื่นมาอีกทีก็วันหนึ่งพอดีไงคะลูก แสนตะวันฟังแม่ตาแป๋วแล้วพยักหน้าหงึกงัก ตะวันว่ามันต้องนานนานนานแน่เลย ตอบแม่เสร็จก็หันไปมองน้องแล้วพูดต่อ นอน โตไวๆนะ จะได้มาเล่นกับพี่ จากนั้นเจ้าตัวก็หันกลับไปแช่น้ำในสระน้อยอย่างสบายใจต่อ ข้อสรุปของหนูน้อยทำเอาผู้ใหญ่ที่นั่งล้อมวงอยู่ตรงนั้นหัวเราะกันทั่วหน้า
น้องพีทโตขึ้นจะพูดเก่งแบบนี้ไหมเนี่ย
เพชรฤกษ์ที่นอนเอกเขนกหนุนตักข้าวขวัญอยู่บนเสื่อเปรยขึ้นมา พูดเก่งนะไม่กลัวหรอก กลัวเอาแต่ใจตัวเอง ข้าวขวัญที่มือหนึ่งคอยขยับเบาะของลูก อีกมือไล้สันกรามของคนที่หนุนตักเอ่ยตอบ แล้วว่าต่อ เหมือนพ่อ คนที่ใช้ตักเมียต่างหมอนหัวเราะร่า
เอาแต่ใจตัวเองแต่ก็น่ารัก แล้วก็รักเมียที่สุด
มือแข็งแรงคว้ามือนุ่มมาจูบดังฟอด แสนคนึงมองภาพความรักของคู่สามีภรรยาด้วยสายตาอ่อนโยนปนเศร้า ใจพี่ทำยังไงเรื่องคุณซัน เขาโทรถามเรื่องแสนเป็นสิบสิบครั้งแล้ว ข้าวขวัญถามรุ่นน้อง บอกเขาไปว่าพี่ข้าวไม่รู้ เขาไม่เชื่อหรอกแสน เขาก็รู้ว่าเราอะสนิทกัน ไม่มีทางที่พี่จะไม่รู้เรื่องของแสน
เจอหน้ากัน คุยกันตรงๆเลยไหมน้องแสน
เพชรฤกษ์เสนอแนะ แล้วจะมีประโยชน์อะไรคะพี่เพชร ไปทำครอบครัวเขาแตกแยกเปล่าๆ แสนคนึงตอบรับด้วยใบหน้านิ่งสนิท แต่ดวงตาเศร้าจนคนมองอยู่ใจหาย เพชรฤกษ์ขยับตัวลุกขึ้นจากตักภรรยา สบตากับข้าวขวัญที่พยักหน้าให้น้อยๆ
พี่ได้ข่าวมาแต่ยังไม่ยืนยันนะว่าคุณซันน่ะเขาหย่ากับเมียแล้ว
ถ้าคุณซันหย่าแล้ว แสนจะเจอเขาจะบอกเขาเรื่องลูกไหม ข้าวขวัญตั้งคำถาม แสนคนึงก้มหน้าหลบสายตา มองมือสองข้างที่กุมไว้บนตัก เห็นน้ำตาหยดหนึ่งตกต้องหลังมือ ทำเอาสองสามีภรรยาลอบมองกันด้วยสายตาห่วงใย เอาเถอะ พี่ไม่ถามอะไรแสนแล้ว ทำอย่างที่แสนอยากทำเถอะ พี่สนับสนุนแสนทุกเรื่อง บ่ายต้นๆแสนคนึงและเด็กหญิงแสนตะวันก็ออกเดินทางจากบ้านพิชยภัยศิษฐพงศ์เพื่อกลับไปยังบ้านสวน โดยไม่รู้เลยว่าทันทีที่รถคันเล็กขับออกจากบ้านหลังใหญ่ คนที่ซุ่มรอดูอยู่ในรถยนต์คันหนึ่งพร้อมกล้องถ่ายรูปคุณภาพสูงและเลนส์ซูมขนาดใหญ่ก็กดโทรศัพท์รายงานทันที
เจอเป้าหมายแล้วจะลองตามดู
จากนั้นก็ออกรถตามสองแม่ลูกไปทันที รถสีเข้มกลางเก่ากลางใหม่ขับตามหลังแบบห่างๆแต่ยังมองเห็นเป้าหมายจนมาถึงเส้นทางหลวงที่มุ่งหน้าไปยังภาคตะวันออก เครื่องยนต์ของรถที่ขับตามเกิดกระตุกเป็นจังหวะ สักพักเครื่องก็ดับลงแต่ยังมีแรงเฉื่อยพอให้เจ้าของรถจอดเทียบข้างทางและเปิดไฟฉุกเฉิน คนขับโมโหจนต้องทุบพวงมาลัยรถก่อนกดโทรศัพท์
พลาดว่ะไอ้รถเฮงซวยดันมาตายกลางทางเป้าหมายมุ่งหน้าไปภาคตะวันออกไม่รู้ปลายทางคงต้องไปสืบต่อทางอื่น
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปกลับมาติดตามกันต่อในตอนหน้าค่ะ